สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งไอ้การแตกกอของอ้อยนะครับเนาะ นี่อ้อยขอนแก่น 3 นะครับเนาะ ปลูกได้ 3 เดือนกับอีก 16 มื้อนะครับเนาะ ปลูกวันที่ 15 กุมภานะครับ เดือนนี้ก็เดือนพฤษภานะครับเนาะ 3 เดือนกับอีก 16 มื้อ มื้อนี้ก็วันที่ 31 นะครับเนาะ มาเบิ่งการแตกกอของมันครับ อันนี้ผมใส่รองพื้น 16-88 นะครับเนาะ แล้วก็ฉีดปุ๋ยทางใบนะครับเนาะ ปุ๋ยทางใบที่ผมฉีดก็คือสูตร 32 12 8 แล้วก็บวกธาตุอาหารรองนะครับเนาะ นี่อ้อยท่วมหัวไปแล้วครับ นี่ครับ อันนี้เพิ่นก็มาเฮ็ดท่อผมแตกนะครับ จักผู้ใดมาทุบนะครับเนาะ แตกไปเลย มาถามสูตรผมดีๆก็ได้ บ่ต้องมาทุบอ้อยผมดอกครับ นี่ อันนี้กอนี่นะครับเนาะ มีลำ มีหนอนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้กอนี่เก้านะครับเนาะ บัดนี้มาเบิ่งกอถัดไปครับ นี่กอนี่ ครับ กอนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ครับ ออกมานี่นะครับเนี่ย น้อยๆนี่ครับ กอเดียวครับ 20 ลำครับ กอนี้ กออื่นก็บ่หลุดหกเจ็ดลำครับ กออื่นอย่างว่าบ่มีก็บ่หลุดหกเจ็ดลำนะครับเนาะ บัดที่นี่ อันนี้อ้อยปลูกใหม่เด้อครับ บัดนี้ผมพามาเบิ่งอ้อยตอครับ อ้อยตอพอดีมันไถออกบ่เบิดนะครับเนาะ มันมาเหลืออยู่นี่ตอหนึ่งนะครับ นี่ครับ มันแตกออกมาครับ บ่นับหรอกครับ หลายอยู่ กอนี่ กอนี่นะ สิได้อยู่สองมัดครับ ผมคิดว่า นี่ กอนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ หลายอยู่ครับนี่ หนึ่ง หลายอยู่ครับนี่ หลายลำครับ คันนับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 ทั้งพี่เบิ่นนับอีกเลยครับพี่นี่ 20 กว่าลำเลยครับ 20 30 ลำหมดแล้วครับ กอนี้ มันเป็นอ้อยตอ บัดนี้อันไถออกบ่เบิดนะครับเนาะ เหลืออยู่กอหนึ่ง นี่ครับ ปุ้น กอบักใหญ่ครับ บัดนี้อ้อยก็สูงครับ ท่วมหัวไปแล้ว 3 เดือน 16 มื้อ แล้วปุ๋ยที่ใส่ก็คือรองพื้น 16-88 นะครับเนาะ แล้วก็ ฉีดทางใบนี่เป็น 32 12 8 นะครับเนาะ ของยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ฉีดทุก ถ้าอ้อย 1 ถึง 3 เดือนนี่ฉีดทุก 15 มื้อครับ ปุ๋ยทางใบนี่ แล้วก็หลังจาก 3 เดือนก็ฉีดเดือนละเทื่อครับ อันนี้สูตรผมนะครับ อันนี้ผมสูง 175 นะครับเนาะ เบิ่งความสูงเทียบใส่กับผมโลดครับ